สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆขอมีมาเล่นกันที่ Rabbit Hole ค่ะ ปกติมาที่นี่นะคะ มาเพื่อเล่นกระต่ายโดยเฉพาะเลยค่ะ มาถึงก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ เอาน้องๆมาใส่กระบะนะคะ วางไว้ข้างๆค่ะ ลูบๆลูบๆจับๆนะคะ อุ้มๆนั่นไงล่ะ มาอุ้มแล้วจ้า สงสารน้องกระต่ายจุงเบยยมแน่ๆ ดูนางรักของนางนะคะ จุ๊บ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 เล่นกับน้องกระต่ายเสร็จแล้วมามีให้เล่น zipline ด้วยค่ะ โอ้ดีใจกันใหญ่เลย นี่คืออาการดีใจของเจ้าเนี่ยนะคะ <laughs> น่าเอ็นดูค่ะ น้องเตรียมตัวเสร็จแล้ว ถึงคราวพี่บ้างค่ะ เตรียมตัวเสร็จแล้วค่ะสองสาวพร้อมลุย เจ้าเนี่ยรอไม่ไหวแล้วนะคะ ขอคนแรกเลย อ้าวหนึ่งสองสามไป วู้บินไปแล้วค่ะป๊าป๊ารอรับอยู่ทางโน้น ระยะทางทั้งหมดแค่ร้อยห้าสิบเมตรนะคะ แป๊บเดียวก็ถึงค่ะ นี่ไงเนี่ยถึงแล้ว อีอีต้องห้อยต่องแต่งรอไปก่อนค่ะ เพราะว่าขาไม่ถึงนะคะ นานได้ยืนแล้วค่ะ โอเค เตรียมตัวลง เดี๋ยวเราไปดูพี่นากัน พี่นาดูชิลมากค่ะ บินไปแล้ว เย้ มาแล้วเตรียมตัวลงจอดค่ะ นี่ลงจอดแบบสวยๆไปเลย zipline ครั้งนี้เนี่ยให้ผ่านนะคะ ยกนิ้วให้เลยค่ะ บ้านไหนสนใจมาตามกันได้ค่ะ ที่นี่ Rabbit Hole ค่ะ ค่าบริการแค่คนละ สองร้อย บาทเท่านั้น คลิปหน้าเราจะไปไหนกันอีกรอชมกันค่ะ